เนี่ยนะตรงก้านไม้วัดตรงนี้ ควันไม่มี นะเครื่องยนต์ยังสตาร์ทอยู่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มีอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะที่มาเล่าสู่กันฟังนะ คันนี้เป็นเชฟโรเลตไฟตาสองชั้นนะเป็นตัวแรกของ โคโลราโดที่ใช้เครื่องยนต์อีซูซุนะครับ คันนี้เราทำการ คล้ายๆ overhaul เครื่องไปนะครับแล้วก็ อาการต่อเนื่องมาคือ น้ำมัน เป็นควันเวลาสตาร์ทเครื่อง เป็นควันขาวเป็นลูกๆเลยเป็นก้อนๆเลยนะครับ แล้วก็ เวลาวิ่งไปยิ่งออกนะบางครั้งผสมเป็นควันดำนะวิ่งออกไปเป็นควันดำมั่งควันขาวมั่งนะ เคสนี้นะลูกค้านี่ก่อนที่จะมา overhaul เครื่องเนี่ย ได้ไปทำเทอร์โบมาแล้วนะครับซ่อมเทอร์โบมาแล้วนะ สรุปนะ เป็นที่อะไรไปดูในคลิปนะครับผม จัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ วันนี้นะมาเจอหนึ่งงานหนึ่งเคสนะ คันนี้ เป็นอาการ ควันขาวออกท่อไอเสียนะครับ คันนี้เราได้ทำการ overhaul เครื่องไปแล้วนะแต่ว่า มีควันขาวออกท่อไอเสียนะ ตรวจเช็คแล้วนะคันนี้หนึ่งเราดึงก้านไม้วัดออกมา ไม่มีควันออกนะครับ เราดึงก้านไม้วัดออกมาไม่มีควันออกนะ เราจะไปตรวจเช็คว่าอะไรมันเสียไปดูกันนะครับไปดูในคลิปครับ ครับคันนี้นะเราจะ ทำการตรวจเช็คนะครับว่าสาเหตุ ที่ควันขาวออกเป็นลูกๆนะฮะออกเป็นก้อนๆเลยคันนี้ สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน คันนี้ก่อนที่จะมานำเครื่อง คันนี้นะครับก่อนที่จะนำเครื่องมา overhaul นะ สาเหตุนี่ คือ แรงดันน้ำมันออกตามก้านไม้วัดแล้วก็รถวิ่งไม่ออกนะครับ แล้วสาเหตุที่เจอคือลูกสูบละลายนะคันนี้นะ อาการต่อเนื่องมานะ ผมดึง เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะฮะ เห็นไหมครับ ว่าควัน ทะลัก ดันเข้าท่อไอดี ที่ดูดลงไปใน เครื่องยนต์นะ ดูด ควันทะลักขนาดนี้นะยังไงก็ต้องขาวแน่นอนนะครับ นะ ชัดเจนนะอันนี้สาเหตุนี่เกิดจาก เทอร์โบ สาเหตุนี่เกิดจากเทอร์โบนะเทอร์โบตัวนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนมาก่อนที่จะทำเครื่องยนต์นะครับ นะเราก็ จะจัดการเปลี่ยน เทอร์โบใหม่แล้วเราจะมาดูกันว่าท่อตรงนี้ที่ควันออกเยอะขนาดนี้นะครับ จะหายไหมนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่นะตรงก้านไม้วัดตรงนี้นะ ไม่มีควันขึ้นมาแล้วนะ เครื่องยนต์ยังสตาร์ทอยู่นะครับ มาดูเทอร์โบของเชฟ โรเลตคันนี้นะฮะ ผมเข้าใจว่า คันนี้น่าจะเปลี่ยนฝาหน้ามานะฮะ แล้วก็ไม่น่าจะตรงรุ่นนะครับผม นะ ดูสภาพนะฮะน้ำมันที่ออกมาจากเทอร์โบลูกนี้นะฮะ นี่ผมเททิ้งไว้ก่อนแล้วนะครับ เยอะมากนะครับที่ตกค้างอยู่ด้านในแล้วดูดเข้าไปในท่อร่วมไอดีนะแล้วก็ ทำให้น้ำมันเนี่ย เครื่องเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยมันดันออกไปท่อไอเสียเยอะนะดูดเผาไหม้ไม่หมดนะ กลายเป็นควันขาวนะครับ เป็นหนึ่งสาเหตุเลยนะหลังจาก ที่เราสั่งอะไรนะ แล้วใส่กลับเข้าไปเราไปดูกันว่าควันขาวอ่ะที่มาเนี่ย จะหายไหมนะครับผม ในเชฟคันนี้นะเราได้สั่งอะไหล่เทอร์โบมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบ2ชั้นนะที่ใช้กับรถปี 07 07 08 นะ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบ2ชั้นนะจะทนกว่านะครับ กว่าเทอร์โบลูกเดิมเขานะที่มีปัญหาเรื่อง ดันไอน้ำมันออกนะครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จ แล้วก็จะทำการทดสอบกับว่าไอน้ำมันเนี่ย ออกมาเหมือนเดิมไหมหรือว่าดีขึ้นไหมนะครับ ทีนี้เราประกอบเทอร์โบเข้าไปแล้วนะดัดแปลงท่อน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าเทอร์โบมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ แต่เป็นในตระกูลของ D-Max นี่แหละ 4JK แต่ว่า ปีใหม่กว่านะท่อน้ำมันกับท่อน้ำ มันจะเข้ากันไม่ได้ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะ อันนี้เราวิ่งทดสอบแล้วนะใช้ความเร็วที่120ควันที่ออกมาเป็นลูกๆเป็นก้อนๆสีดำ ทั้งขาวผสมกันนะออกมาไม่มีแล้วนะ ที่เราเช็คตรวจสอบคือตรงนี้นะ เราไปดูท่อ อากาศไอดีนะที่เราถอดให้ดูเบื้องต้นก่อนคลิปนะหน้านี้นะ สังเกตว่าท่อ ออกมาน้อย นะกว่าเดิมตอนแรกเลยตอนแรกเยอะมากเลยออกเป็นควันเลยเป็นลูกเลยนะครับ น้ำมันออก ตรงนี้ออกมาเป็นออกเยอะมากนะนี่ไม่มีแล้วน้อยน้อยมากนะครับ เนี่ยแล้วอากาศ ควันขาวนะครับที่ออก ท่อไอเสียไม่มีแล้วนะเราไปวิ่งทดสอบดูแล้วนะครับ นะ ถ้าท่านใดนะ ที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม